ว่าเดี๋ยวสิว่าอย่าง ว่าไปดีกว่าใกล้
อย่าให้
เขาขอเอาขันเดียวเรียกว่ามันขันใหญ่เลย
ห้ามให้อายหมู่
ย่อมือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชาครูบาพระคุณลำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เพื่ออาทรครูสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนครูสั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้ยิน บูชาไว้ในใจคือคำครู ศิษย์มุ่งสู่ในแนวทางปัญญา อาเจ ราจาริยาบุษาโค อาเจ ราจาริยาบุษาโค นำทางแจ้งป่านแสงงาม
ทำได้ไหม เหมือนหลวงตาถามมึงทำได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้
ก็ต้องได้อ่ะก็ต้องได้อ่ะ
อย่าไปลังเลบ่มีว่าบ่ได้ก็ต้องได้มึงตอบไปเลยได้
ได้ครับ
นั่นคือความหนักแน่นของจิต การที่ไม่ได้ก็ต้องได้ว่ามึงยังห่างไกลแฮงอีหลี
ได้ค่ะ
ใจบ่มีความอาจหาญหยังเลย แค่ได้ยังอยู่ไม่สิตายอยู่มั้ง
ได้
เออ
รับปากไปก่อนได้ไม่ได้ที่หลัง
ไม่
ได้มันต้องได้
ไม่ใช่ได้ไม่ได้ทีหลัง
เราต้องเด็ดเดี่ยวเนาะ
ถูกต้องหนูถึงบอกว่าทุกการกระทำของเราในแต่ละขณะมันบ่งบอกถึงภายในเรา มันจะเอาอะไรมาประสบความสำเร็จล่ะอยู่อย่างเงี้ยจะไปหน้าจะไปหลังจะเอาอารมณ์
ถึงเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็ตามแหละแม่เจิ้นเราก็ต้องได้ไปก่อน
แมน
ให้เต็มที่
มื้อใดที่มึงเว้าออกไปได้ธรรมชาติของจิตมึงมันสิพยายามในเมื่อเพราะว่ามึงเว้าออกไปแล้วเด้มึงเข้าใจบ่
อืม
อ๋อ
เพราะมึงบ่อยากซ้ำเป็นหยังกูจึงบอกว่ากล้าตายบ่ ซ้ำปฏิบัติธรรมกล้าถิ่มชีวิตบ่กล้าถิ่มความเห็นของเจ้าของบ่ บ่ฮู้หรอกว่ามาอยู่วัดนี่สิบรรลุหรือบ่บรรลุ แม่นบ่ล่ะสิเข้าถึงหรือบ่เข้าถึงบ่ฮู้แต่ว่ามึงต้องถิ่มก่อน ถิ่มความเห็นว่า มึงต้องอยู่นี่เขากันมึงต้องถิ่มเลยจังซี่นะ ถ้ามื้อใดมึงมีข้อแม้ กูก็ยังบอกว่ามื้อใดที่มันมีทุกข์เข้ามาในใจปุ๊บ มันสิมีเหตุให้ออกถ้ามึงยังมีช้อยให้มันเลือกมันออกแน่นอน เพราะว่าหยังเพราะว่ามึงบ่ตั้งมั่น มึงบ่เป็นหนึ่งในเมื่อมึงบ่เป็นหนึ่งมึงก็เข้าถึงบ่ได้ ธรรมะคือมันต้องเป็นหนึ่งมันต้องเด็ดเดี่ยวต้องอาจหาญ มันต้องตั้งมั่นอ่ะ มันต้องเป็นอันเดียวอ่ะ เหมือนเณรถามเมื่อกี้มันมีสองใช่ไหม ปกติคนมีสองเป็นธรรมคู่ นั่นแหละโลกธรรมมีเกลียดมีรักมีชังมีพอใจมีเสียใจมีรวยมีสุขมีทุกข์ แต่ความผู้คน ผู้ที่เข้าถึงความเป็นหนึ่งเห็นไหมเข้าถึงสัจจะถึงเป็นอันเดียวเป็นหนึ่งไม่มีสองเข้าใจคำนี้ไหม เป็นหนึ่งก็คือความเด็ดเดี่ยวภายในนี่แหละไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไปตั้งอยู่เพราะใครไม่ได้ไปตั้งอยู่โดยอะไรทั้งนั้น เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง มันถึงเหนือ เขาด่าเราได้ไหมได้ เขารักเราได้ แต่เราเป็นยังไงทีนี้ ไม่ใช่เขารักเราเราก็รักเขาคืน เขาเกลียดเราเราก็เกลียดเขาคืน เนี่ยเห็นไหมมันคู่ด้วยกันมันเป็นธรรมคู่ ตอนแรกโอ๊ยเขารักเราคนนึงเขารักพอรักเราสัก5 คนทีเนี้ยมึงบ่ตายหาค่ำบ่
เอาก็ได้ทุกคนเลยแม่เจิ้น
อ่ะก็จังว่า
<laughs> แม่เจิ้น
อืม
ฟ้าถล่มดินทลาย ก็จะไม่ไปไหนจะอยู่ตรงนี้
เออ อยู่ตรงไหน
กับแม่เจิ้น
มึงอยู่ซื่อๆกับไว้มึงต้องพัฒนา
เออไม่ได้
ชาตินี้หนูจะอยู่กับแม่เจิ้นเหรอแบบนี้ป่ะ
แค่อยู่กับ
หนูจะไม่ไปไหนจะอยู่กับแม่เจิ้น
แม่เจิ้น
อยู่
แล้วแม่เจิ้นถามแม่เจิ้นยังแม่เจิ้นให้อยู่เปล่า
เออกูเห็นมึงอยู่มาเปียง
ว่าให้อยู่กับสีอยู่
แม่นต้องเป็นจังซั่น
ใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับใครให้เราอยู่ให้เราไปมันอยู่ที่เรา
ครับมันเกี่ยวตัวเรา อยู่ที่เรา
ส่องทางให้แด่ลูกศิษย์ด้วยเมตตา ส่อง ปัญญาให้สุขสาภาคเพียร อาเจ ราจาริยาบุษาโค อาเจ ราจาริยาบุษาโค